แกงกินว okay? okay, no, no ัน oh. นี้ฮะแกงหน่อไม้ใช่หน่อไม้อ๋อใส่ใส่กระดุมหม้อใส่

หลังจากถูกแล้วนะพี่น้องเลยไปต้มตามน้ำมัลงไปเอาต้มนาน้มันเดือดใส่น้ำมัลงไป เบืือลงไปตบผิกผิดสดเกลือนิดนึงตำให้มันเขา้าตำไปประมาณนี้นะะเท่ากันกออะไรอแล้วทุกคนนี่เอามันโมเลกุนไหนนั้วยาขาต้มให้มันจืดแล้วนี่ต้มน้ำออกเดี๋ยวเอาสิตำด้วยน้ำ gia dạ năng không phải, mm. xài nằm gia dạ năng thì nào đi, nằm dạ năng sốt, xài không phải. bây e, chưa? Không? E, dạ. dạ không phải là thua đấy. ้ามด้วยเพื่ออขเืออครับพี่เอตามไปลงไปใส่ผงนัวใส่ล้ายแซ่บล้ายใส่หน่อยแซ่บหน่อยน้องปลาปลาแดกปลาแดกใส่กระดูกหมูลงไปตามด้วยเอ็ดแซ่ Ni tiếng bóng, nắng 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 Ini